สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมโลกรั่ว มีข่าวสารโลกล่าสุดมาอัปเดตกันอีกแล้ว วันนี้ผมนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาลงภาคสนามครับ ที่คีฟและคาคีฟ โจมตีหนักมากครับรอบนี้ จังหวะที่เซเลนสกี้ไม่อยู่พอดี ท่านปูตินเลยเปิดปฏิบัติการจัดซะ อุ๊ย เดี๋ยวนะครับ เสียงอะไรอะ เสียงไซเรนลั่นขึ้นกลางอากาศเย็นจัด เหมือนมีใครกรีดลมให้แตกเป็นเสียงๆ ผมยืนอยู่หน้าตึกพักอาศัยเก่าในเขตตะวันออกของเมืองหลวงยูเครน หิมะที่ยังไม่ตกกลับลอยเป็นผงขาวๆ จากแรงลมที่พัดสวนกับเสียงเครื่องยนต์บางอย่างบนฟ้า ทุกครั้งที่เสียงหวีดสูงของระบบเตือนภัยดังขึ้น เท้ายังแทบไม่ทันก้าว แต่หัวของผมก็รู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่สัญญาณซ้อม นี่คือของจริง และมันกำลังมาเร็วมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เวลาในมือถือโชว์แค่ทุ่มนิดๆ แต่ท้องฟ้าก็มืดสนิทเหมือนตีสาม ม่านหมอกบางๆ ถูกฉีกเป็นรอยยาว เพราะเส้นแสงจากระบบป้องกันทางอากาศ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ทหารที่คุมปืนต่อสู้อากาศยานตะโกนสั้นๆ ก่อนเสียงปังดังสะท้อนไปทั่วตรอกแคบ เสี้ยววินาทีก่อนที่ผมจะหลบหัวลงหลังแผงกำบังเสียงหึ่งหึ่งคล้ายมอเตอร์ไซค์ราคาถูกที่ติดปีกก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงเครื่องบิน แต่มันคือเสียงของโดรนกามิกาเซ่ที่หลายร้อยลำกำลังพุ่งเข้ามาในหลายเมืองพร้อมกัน ข้อมูลจากทหารอากาศบอกว่า มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ลำกำลังวิ่งเข้ามา ตอนแรกผมคิดว่าฟังผิด เพราะตัวเลขแบบนี้มันคล้ายสคริปต์ภาพยนตร์ แต่เสียงเหนือศีรษะที่ดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศทำให้ผมรู้ทันที นี่ไม่ใช่การโจมตีเพื่อข่มขู่ นี่คือฝูงเหล็กจำนวนมากที่กำลังมุ่งมาทำลายเมืองให้เกิดแผลใหม่แบบไม่หยุดยั้ง วิทยุพกพาบนนอกผมรับคลื่นจากคาคีฟ เสียงนายกเทศมนตรีพูดอย่างเร่งรีบว่า เมืองกำลังถูกโจมตีหลายจุดพร้อมกัน ไฟฟ้าบางเขตดับ เด็กสองคนบาดเจ็บ บ้านเรือนเสียหายยับ ผมฟังไปก็ต้องหันไปดูฟากฟ้าของคีฟ เพราะแสงสีส้มจางๆเพิ่งวาบขึ้นหลังคอนโดสูง ก่อนที่เสียงระเบิดปานกลางจะตามมาแบบหน่วงๆทำเอาหน้าต่างในระยะหลายร้อยเมตร สั่นเหมือนมีคนเขย่าแรงๆ ผมรีบดึงผ้าพันคอขึ้นปิดจมูก แล้ววิ่งตามทหารอาสาไปยังหลุมหลบภัยชั่วคราว ใต้ถุนตึกที่ปกติใช้เก็บจักรยาน วันนี้แน่นไปด้วยแม่เด็กคนชรา และแม้แต่สุนัขที่สั่นจนตัวงอ หลอดไฟกระพริบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ เสียงร้องไห้ของเด็กเล็ก ดังระคนกับเสียงเครื่องยนต์บนฟ้าที่ไม่ยอมหยุด มันเหมือนฝูงผึ้งเหล็กกำลังบินวนเพื่อรอจังหวะกระแทกผนังเมืองทุกด้าน ไม่ถึงสามนาทีหลังหลบเข้ามา เสียงตูมหนักกว่าสองครั้งแรกที่ได้ยินในคืนนี้ ก็ระเบิดขึ้นจนพื้นสั่นเทา ผมรู้ทันทีว่ามันต้องโดนบางอย่างที่ไม่ใช่แค่กำแพงบ้าน เพราะอากาศอัดเข้ามาในช่องหลบ เหมือนมีใครผลักแรงๆจากอีกฟากหนึ่ง บางคนกรีดร้อง บางคนเอามือปิดหู แต่ผมหยิบกล้องขึ้นมาอัตโนมัติโดยไม่ทันคิด เพราะนี่คือสัญชาตญาณของคนทำข่าว ทุกครั้งที่ความกลัวเข้ามาใกล้ กล้องจะขึ้นมาก่อนเสมอ ภาพด้านนอกตอนผมโผล่หัวขึ้นจากทางลาดใต้ถุน เหมือนฉากหลังสงครามที่ถูกเรียกซ้ำทุกคืน ไฟไหม้บนชั้นสูงของอาคารด้านซ้าย แสงกระพริบจากทีมกู้ภัยที่กำลังวิ่งขึ้นบันไดโดยไม่รอให้ไฟดับ มุมทางขวากำลังมีรถพยาบาลสองคัน แล่นมาจอดพร้อมเสียงประกาศในลำโพง ให้ผู้คนรีบหลบไปในชั้นใต้ดินที่ใกล้ที่สุด ทหารคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าผม พร้อมคว้าวิทยุขึ้นฟัง ฝูงที่สามกำลังเข้ามาทางเหนือ ระวัง Jet Power ด้วย มันเร็วกว่าเดิม คำว่า Jet Power ทำให้ผมหยุดคิดไปแวบหนึ่ง เพราะนั่นไม่ใช่โดรนแบบเดิมที่เสียงดังและบินช้า แต่มันเป็นรุ่นที่เร็วกว่า แทบไม่มีเวลาตรวจจับ และถูกออกแบบมาให้หลบระบบป้องกันได้ดีกว่า ผมยังไม่ทันได้เก็บความคิดให้ครบ เสียงวิทยุอีกเครื่องที่ทีมรักษาความปลอดภัยถืออยู่ ก็ประกาศว่า เมืองทางใต้ถูกโจมตีเหมือนกัน มิโคลาอีฟ นิโปร โพลทาวา ไฟดับหลายจุด พร้อมคำว่า ทั่วประเทศกำลังถูกโจมตีในรอบใหญ่สุดในรอบหลายสัปดาห์ บางที นี่อาจเป็นคืนที่ยูเครนทั้งประเทศกลายเป็นแนวหน้าเดียวกันจริงๆ เมื่อสถานการณ์ด้านนอกเริ่มนิ่งลงชั่วคราว ผมตัดสินใจออกจากที่กำบัง เพื่อเดินสำรวจรอบย่านที่โดนโจมตี แม้รู้ว่าอาจมีรอบถัดไปเข้ามาได้ทุกวินาที กลิ่นควันยังคงลอยอยู่ต่ำๆ เหมือนหมอกพิษผสมเชื้อเพลิงไหม้ เศษกระจกแตกกระจายตามฟุตบาท เหมือนเกล็ดน้ำแข็งที่ถูกเหยียบจนแตก ผู้หญิงวัยกลางคนยืนมองขึ้นไปบนชั้นที่ไฟไหม้ด้วยสีหน้าช็อก เธอบอกว่าไม่ทันเก็บอะไรออกมาเลย นอกจากรูปแต่งงานใส่กรอบเล็กๆ ที่ยังถืออยู่ในมือ เธอพูดเสียงสั่นว่า เด็กสองคนบนชั้นข้างบนโดนเศษกระจกบาดแต่ปลอดภัยแล้ว ผมยกกล้องขึ้นช้าๆ และไม่กล้าถ่ายนาน เพราะภาพความเสียหายมันมากเกินจะเอาไปใช้เป็นเพียงภาพข่าว คืนยังไม่จบง่ายๆ แม้ผมจะย้ายจุดตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ หลายครั้งต้องวิ่งก้มตัวฝ่าเสียงเตือนที่ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้องฟ้าขึ้นแสงสีแดงเป็นระยะ เพราะแสงปืนต่อสู้อากาศยานที่ยิงสวนขึ้นไปแบบไม่หยุดหย่อน จังหวะหนึ่ง ผมเห็นเส้นแสงสีขาวเฉียงขึ้นไปบนฟ้า แล้วเกิดประกายเหมือนพลุจุดไฟ แต่เสียงระเบิดที่ตามมาทำให้ยืนยันได้ว่า นั่นคือโดรนที่ถูกยิงตก ระหว่างที่ผมกำลังบันทึกภาพในคีฟ รายงานจากภาคสนาม เมืองอื่นก็ดังแทรกเข้ามา มีเสียงนักข่าวอีกคนแทบจะตะโกนบอกว่า ทางตะวันออกยังโดนอย่างต่อเนื่อง คาคีฟเสียหายหนักกว่าเมื่อคืน และคนหลายสิบยังติดอยู่ในซากอาคารบางส่วน ทีมกู้ภัยกำลังใช้มือเปล่า ขุดเศษอิฐเพื่อค้นหาคนที่อาจยังรอดอยู่ ภาพเหล่านี้หมุนวนในหัว เหมือนผมกำลังยืนอยู่หลายที่ในเวลาเดียวกัน จู่ๆเสียงระเบิดขนาดกลางที่เกิดขึ้นไม่ไกลทำให้ผมต้องก้มลงอัตโนมัติ แรงสั่นสะเทือนสะท้อนขึ้นมาจากพื้นหิมะ เหมือนคลื่นกระแทก ผู้ชายวัยหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังร้องบอกว่า โดรนอีกลำพุ่งชนตึกที่ปลายถนน ผมเห็นควันดำลอยขึ้นช้าๆ ราวกับเวลาหยุดลงไม่กี่วินาที ทุกอย่างนิ่ง แต่เต็มไปด้วยเสียงหึ่งๆหลายระดับ เหมือนท้องฟ้าถูกเปิดลำโพงเบสใส่ไว้หลายตัวพร้อมกัน ขณะผมยกกล้องขึ้นถ่ายต่อ เสียงประกาศในระบบลำโพงของเมืองดังขึ้นว่า อาจมีระลอกที่สี่เข้ามา ขอให้ประชาชนยังคงหลบในที่ปลอดภัย ผมมองไปทางซากตึก เศษคอนกรีตเปื้อนเขม่าปลิวลงมาทีละชิ้น เหมือนหิมะสีดำ ทีมนักดับเพลิงเริ่มวิ่งเข้าไปด้วยความเร่งด่วน ในใจผมพยายามนับว่าตั้งแต่เริ่มโจมตีมาถึงตอนนี้ผ่านมากี่ชั่วโมง แต่เวลาระหว่างเสียงเตือนกับเสียงระเบิด มันช่างเบลอจนเหมือนหล่นหายไปทั้งหมด ท้องฟ้ายังมีเสียงมอเตอร์แว่วๆห่างๆ เหมือนพูดเตือนว่า ไม่มีใครรู้ว่ารอบถัดไปมาเมื่อไหร่ คืนนี้ทั้งเมืองเหมือนกำลังกลั้นหายใจ ผมเองก็เช่นกัน แต่ถึงกลัวแค่ไหน ผมก็รู้ว่า หน้าที่ของผมคือการอยู่ตรงนี้ และเล่าให้โลกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะทุกเสียงไซเรน ทุกประกายไฟบนตึก ทุกคนที่หลบตายอยู่ใต้ดิน คือภาพจริงที่บอกว่า สงครามไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่ แต่มันอยู่ตรงหน้าทุกคนที่กำลังเอาชีวิตเป็นเดิมพันในค่ำคืนนี้ เสียงระเบิดในช่วงก่อนรุ่งสางคืนนั้น ไม่ได้ดังเพราะอาคารเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเสียงที่เกิดจากการปะทะกันของเทคโนโลยี ที่สองฝ่ายงัดออกมาชนกันอย่างหนักที่สุด ครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือน ผมเดินอยู่ริมตึกที่ปล่องควันยังอุ่นๆ พร้อมทีมช่างภาพอีกสองคน เมื่อทหารคนหนึ่งยื่นเศษโลหะเผาไหม้บางส่วนที่ยังร้อนให้ดู เขาบอกว่า นี่คือชิ้นส่วนของโดรนรุ่นใหม่ มันบินเร็วกว่าที่เจอครั้งก่อนมาก เสี้ยววินาทีที่ผมจับเศษโลหะนั้นผ่านถุงมือ มันเหมือนกำลังถือความลับของสงครามยุคใหม่ทั้งใบไว้ในฝ่ามือ การโจมตีครั้งล่าสุดไม่ใช่แค่ฝูงโดรนราคาถูกบินช้าแบบเดิมๆ แต่เป็นการผสมอาวุธหลายชั้น ทั้งโดรนกามิกาเซ่แบบเครื่องยนต์ใบพัด โดรนแบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องเจ็ต และระเบิดลื่นที่ถูกดัดแปลงให้มีปีก พร้อมระบบนำวิถีที่บินร่อนอย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องมีเครื่องยนต์ติดอยู่ ความน่ากลัวของมันคือความหลากหลาย และการมาถึงพร้อมกัน เหมือนพายุหลายลูกพัดชนกันในเวลาเดียว เริ่มจากโดรนกามิกาเซ่แบบใบพัด ที่คนยูเครนแทบทุกคนรู้จัก เสียงของมันเป็นอย่างดี เสียงหึ่งที่เหมือนมอเตอร์ไซค์เก่าติดปีก มันคือชาเฮดหรือเจรัน ที่โลกรู้จักในชื่อโดรนอิหร่านดัดแปลง โครงสร้างเรียบง่าย เครื่องยนต์ไม่ซับซ้อน แต่พลังทำลายสูงเกินราคา บางลูกบรรทุกหัวรบหลายสิบกิโลกรัม เพียงพอจะฉีกบ้านหนึ่งหลังให้พังยุบลงในตัวเดียว ความได้เปรียบของมันไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความถูก สามารถสร้างเป็นร้อยๆตัวภายในไม่กี่สัปดาห์ แล้วปล่อยออกไปแบบสาดใส่เป้าหมาย เพื่อบังคับให้ฝ่ายป้องกัน ต้องใช้มิสไซล์ราคาแพงยิงโต้ตอบไปทีละลูก เหมือนเอาหินก้อนละร้อยโยนใส่กำแพง ที่ต้องใช้กระสุนหมื่นในการยิงสวน แต่ตัวที่ทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันอากาศยานพูดเสียงตึง คือโดรนแบบเครื่องเจ็ตรุ่นใหม่ ที่เริ่มใช้ถี่ขึ้นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา โดรนพวกนี้ไม่มีเสียงหึ่งแบบชาเฮด เสียงของมันคล้ายเครื่องบินเล็ก แต่คมและสั้นกว่า มันพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่ทำให้เวลาระหว่างการตรวจพบกับการตัดสินใจยิงสกัดสั้นลง จนแทบไม่เหลือโอกาส สำหรับระบบเรดาร์ทั่วไปที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับมิสไซล์หรือเครื่องบินที่มีลายเซ็นความร้อนสูง โดรนเจ็ตแบบนี้เหมือนหนูตัวเล็กที่วิ่งเร็วในห้องมืด แค่หลุดเข้ามาได้ครั้งเดียว ก็เพียงพอทำให้หน่วยป้องกันต้องปรับยุทธวิธีใหม่ทั้งชุด เสียงของมันต่างจากโดรนใบพัดอย่างชัดเจน มันไม่ครางยาวๆ แต่จะเป็นเสียงพุ่งแหลมๆ สั้นๆ เหมือนคนเป่าลมแรงๆ ลงในท่อเหล็กบางๆ หลายครั้ง เจ้าหน้าที่ที่ประจำการบนดาดฟ้าตึก ต้องเอาหูฟังออกเพื่อฟังด้วยหูเปล่า เพราะเสียงแบบนั้นคือสัญญาณว่าอันที่กำลังเข้ามา ไม่ใช่ของเดิมอีกต่อไป มันคือความเร็ว และความเร็วคือศัตรูตัวร้ายที่สุดของระบบป้องกัน ที่ต้องคำนวณทิศยิงให้ทันภายในเสี้ยววินาที สิ่งที่ผมเห็นในเช้าวันนั้น คือซากชิ้นส่วนที่แหลมคม คล้ายปีกจรวดแต่มีน้ำหนักเบากว่าปกติ เป็นลักษณะของโดรนเจ็ตที่ใช้โครงคอมโพสิตสมัยใหม่ บางตัวมีสัญญาณว่าใช้ระบบนำวิถีผสม คือมีทั้ง จี พี เอส และระบบตรวจจับภาพคอนทราสต์แบบง่าย เมื่อสัญญาณถูกรบกวน มันยังคงบินไปตามภาพถนน หรือเส้นตึกที่ถูกบันทึกไว้ก่อนหน้า นั่นทำให้มันไม่ตาบอด แม้เจอสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ถัดจากโดรนคือระเบิดลื่นที่กำลังขึ้นมาเป็นตัวเปลี่ยนเกม ระเบิดแบบนี้ไม่ต้องมีเครื่องยนต์ มันถูกปล่อยจากเครื่องบินรัสเซียในระยะที่ปลอดภัย แล้วใช้ชุดปีกกลไกกางออก เพื่อร่อนเข้าหาเป้าหมายเหมือนเครื่องร่อนขนาดเล็ก หากมองจากพื้นดินมันจะเงียบและลงมาเร็วมาก เพราะแรงโน้มถ่วงช่วยดึง เสียงมันจะเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อมันทะยานลงด้วยความเร็วสูงในช่วงสุดท้ายก่อนกระแทกเป้า ทำให้คนด้านล่างแทบไม่มีเวลาได้ยินก่อนมันระเบิด งานของมันคือเจาะอาคารคอนกรีต โรงเก็บพลังงาน หรือคลังยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่ป้องกันที่ผมคุยด้วย อธิบายว่า อาวุธพวกนี้เมื่อรวมกันแล้วทำให้ค่ำคืนที่ผ่านมากลายเป็นการโจมตีแบบหลายมิติ โดรนใบพัดใช้จำนวนถล่มใส่เมือง เพื่อบีบให้ระบบป้องกันหมดกระสุน โดรนเจ็ตใช้ความเร็วเพื่อหลุดเข้ารอยร้าวของการป้องกัน และระเบิดลื่นใช้ความแม่นยำเข้าทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องหยุดให้ได้ในคืนนี้ ด้านยูเครนเองก็ไม่ได้รอให้ภัยมาถึง พวกเขาปรับปรุงระบบป้องกันในหลายระดับ จากประสบการณ์ที่สะสมมานานเกือบ สาม ปี เรดาร์หลายชุดถูกตั้งเป็นชั้นๆ คล้ายกำแพงโปร่งใสที่ซ้อนกันเป็นวงกว้าง ทีมมือถือพร้อมยานกระบะที่ติดปืนกลหนัก เคลื่อนที่ไล่ยิงโดรนต่ำๆที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ระบบรบกวนสัญญาณถูกเปิดใช้งานตลอดคืน จนในบางเขตโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เป็นชั่วโมง เจ้าหน้าที่บอกว่า พวกเขาต้องตัดสินใจภายในวินาทีว่า จะใช้มิสไซล์ราคาแพงยิงใส่ตัวไหน เพราะยิงผิดก็อาจทำให้ของแพงหมดก่อนระลอกสุดท้ายเข้ามาถึง เมื่อผมออกสำรวจพื้นที่ใกล้ศูนย์ควบคุมป้องกันอากาศยานเล็กๆ แห่งหนึ่ง ผมได้เห็นจอเรดาร์ภาพขาวดำบนกำแพง มีจุดวิ่งเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่เล่าด้วยน้ำเสียงเรียบว่า เมื่อคืนมีวินาทีหนึ่งจำนวนสัญญาณโดรนที่เข้ามา จนระบบเตือนแทบล้น ข้อมูลถูกถ่ายเทไปยังหน่วยยิงเกือบ สิบ ชุดในเวลาเดียวกัน ผมมองหน้าพวกเขาแล้วเห็นได้ชัดว่า คืนนี้คือคืนที่หนักเกินกว่าที่ตารางฝึกอบรมจะเตรียมไว้ แต่พวกเขายังต้องยืนอยู่หน้าจอนั้นด้วยความนิ่ง เหมือนเป็นกลไกหนึ่งของระบบทั้งหมด การปะทะของอาวุธทั้งสองฝั่งในคืนนี้ไม่ได้จบแค่ด้านเดียว เพราะยูเครนเองก็ใช้โดรนติดระเบิดรุ่นใหม่ โจมตีโครงสร้างพื้นฐานในรัสเซียเช่นกัน โรงไฟฟ้าและท่าเรือหลายแห่งในพื้นที่ไกลจากแนวหน้า ถูกโจมตีจนเกิดไฟลุกไหม้ยาวทั้งคืน ส่งผลให้สองเมืองใหญ่ของรัสเซียไฟดับเป็นช่วงๆ ทำให้ประชาชนหลายหมื่นต้องนั่งท่ามกลางอากาศเย็นโดยไม่มีความร้อน หลายคนในรัสเซียตื่นขึ้นมาในเช้าที่มีควันลอยจากโรงงานและโรงไฟฟ้า เหมือนเป็นสัญญาณว่าความปลอดภัยในเมืองหลังของพวกเขาเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาวุธของยูเครนส่วนใหญ่เป็นโดรนที่พัฒนาเอง หรือปรับแต่งจากเทคโนโลยีที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร ความได้เปรียบของยูเครนคือความคล่องตัวและความเร็วในการปรับตัว พวกเขาซ่อม ปรับแต่ง และทดลองแบบใหม่แทบทุกสัปดาห์ หลายรุ่นมีขนาดเล็กมากจนเรดาร์มาตรฐานตรวจจับได้ยาก และเมื่อบินเป็นฝูงก็สามารถทะลุเข้าไปยังโครงสร้างทางอุตสาหกรรมของรัสเซียได้ เหมือนฝนเหล็กที่เทลงมา หลายครั้งผมเผลอคิดว่า ถ้าเอาเทคโนโลยีที่ทั้งสองฝ่ายใช้ในคืนนี้ ไปวางเทียบกับยุคสงครามอื่นในช่วง ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อน ความเร็วของพัฒนาการถือว่ากระโดดไกลจนตามแทบไม่ทัน จากยุคที่ต้องใช้เครื่องบินรบติดอาวุธราคาแพง เพื่อเจาะเข้ามาโจมตีเมืองใหญ่ วันนี้อาวุธที่สร้างขึ้นจากชิ้นส่วนพลาสติก โลหะบางๆ และชิปนำวิถีราคาต่ำ กลับสามารถทำงานแทนได้ และบางครั้งก็แม่นยำกว่าเสียด้วยซ้ำ เมื่อผมเดินต่อไปในย่านที่ได้รับผลกระทบ เสียงของโดรนที่ยังบินห่างๆทำให้รู้ว่าการโจมตีไม่ได้จบลงแบบเด็ดขาด มันเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเป็นระยะ ความเงียบหลังเสียงระเบิดในคืนนี้เป็นเพียงช่วงพักหายใจของทั้งสองฝ่าย การต่อสู้ที่แท้จริงอยู่เหนือหัวเรา ในรูปของอุปกรณ์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูง วนขึ้นลงตามคำสั่งจากผู้ควบคุมที่อยู่หลายร้อยกิโลเมตรออกไป ผมมองไปที่ซากปีกของโดรนเจ็ตที่ตกคาอยู่บนตัวถังรถคันหนึ่ง เศษโลหะสีเงินยังสะท้อนแสงไฟส้มจากกองเพลิงที่เพิ่งถูกดับลง มันเป็นภาพที่บอกว่าอาวุธในสงครามนี้ไม่ได้มีแค่ความรุนแรง แต่ยังมีความชาญฉลาด ความรวดเร็ว และความเย็นชา ที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นจุดอ่อนที่สุดในสนามรบ ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่ยังวนอยู่สูงๆใต้เงาควัน ผมรู้ว่าคืนนี้คือบทเรียนว่า เทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายกันกำลังเดินหน้าเร็วกว่าการเจรจาที่พยายามหยุดมันเสียอีก และตราบใดที่มันยังบินอยู่ ประเทศนี้ก็ไม่มีคืนไหนที่เรียกว่าเงียบสงบได้อีกต่อไป
ความเงียบหลังเสียงระเบิดในเช้าวันนั้น หนักกว่าตอนที่เสียงโดรนพุ่งเข้ามาเสียอีก
ผู้คนที่หลบภัยเริ่มทยอยออกมาเดินบนถนน ที่ยังมีควันจางๆ ลอยขึ้นจากซากรถ และตึกสูงที่โดนเจาะกลางดึก เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางคนเพิ่งเปลี่ยนถังออกซิเจนใหม่ เพื่อเดินเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตในอาคารที่ผนังพังทะลุเป็นช่องแหว่งใหญ่ เหล็กเส้นยังร้อนจนแตะไม่ได้ ความเสียหายที่ลืมตามาเห็นตรงหน้าไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นภาพของเมืองทั้งเมืองที่ถูกกรีดด้วยคมมีดเหล็กในรอบหลายชั่วโมงติดต่อกัน ผมเดินตามทีมแพทย์ไปยังลานจอดรถด้านหลังตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกใช้เป็นจุดรวมผู้บาดเจ็บชั่วคราว แพทย์อาสาหนุ่มคนหนึ่งบอกกับผมเสียงอ่อนล้าว่า เมื่อคืนนี้ทั้งเขตรับผู้บาดเจ็บเข้ามากว่าที่คาดไว้มาก เขาบอกว่า ส่วนใหญ่บาดเจ็บจากแรงระเบิด กระจกแตก เศษปูนปลิว บางรายโดนแรงอัดจนหายใจไม่ออก และมีบางคนที่ไม่ทันหลบลงใต้ดิน เพราะคิดว่าการเตือนครั้งนี้จะเหมือนครั้งก่อนๆที่ไม่ได้มาถึงเขตนี้
ตัวเลขคร่าวๆที่ได้ยินจากหลายหน่วยยืนยันตรงกันว่า มีผู้เสียชีวิตหลายคนในหลายเมือง
และผู้บาดเจ็บรวมกันหลายสิบคน บางพื้นที่เช่นคาคีฟ มีรายงานว่าเด็กเล็กโดนเศษกระจกบาดอย่างน้อยสองคน ในขณะที่ทางตอนกลางของประเทศ ก็มีชายสูงวัยที่ติดอยู่ใต้ซากกำแพง จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะนำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ฆ่าคนจำนวนมากในคราวเดียว แต่มันสร้างบาดแผลเล็กๆ นับร้อยที่กระจายไปทั่วเมือง เหมือนภาพถ่ายที่มีรอยขีดหลายเส้น เหมือนเศษกระจกฝังในฟิล์ม เมื่อผมเปลี่ยนพื้นที่ไปยังศูนย์ประสานงานใกล้สถานีไฟฟ้าเก่า เจ้าหน้าที่อีกคนอธิบายว่า ครั้งนี้รัสเซียไม่ได้เน้นโจมตีจุดใหญ่จุดเดียว แต่ใช้วิธีประปรายหลายจุดพร้อมกัน เพื่อกดดันระบบป้องกันให้ทำงานหนักที่สุดในช่วงเวลาเดียว การโจมตีรูปแบบนี้ทำให้ฝ่ายยูเครนต้องแบ่งทรัพยากรออกเป็นหลายส่วนเพื่อรับมือ ทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออก มีการยิงสวนตลอดทั้งคืน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเสียงแผ่วว่า มันไม่ใช่แค่ยิงเข้ามาให้กลัว แต่มันคือการทดสอบความทนทานของทั้งประเทศ ในขณะเดียวกันฝั่งรัสเซียเองก็ได้รับผลกระทบจากการตอบโต้ของยูเครนเช่นกัน โดรนที่ยูเครนปล่อยกลับเข้าไปยังพื้นที่ภายในรัสเซีย ทำให้โรงไฟฟ้า โรงกลั่น และท่าเรือบางแห่งเกิดไฟลุกไหม้ขนาดใหญ่ ก่อให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างใน สองสาม เมืองใหญ่ มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตในบางเมืองจากการโจมตีตอบโต้ และมีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งจากเศษกระจกและไฟลุกไหม้ เจ้าหน้าที่รัสเซียบางคนออกมาพูดในลักษณะจำใจยอมรับว่า การโจมตีของยูเครนเริ่มเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์ลึกกว่าที่คาดไว้มาก นี่ทำให้คนในรัสเซียเองเริ่มรู้สึกถึงความกดดันของสงครามเป็นครั้งแรกในระดับเมืองหลังบ้าน ตัวเลขความเสียหายเมื่อบันทึกรวมกันทั้งสองฝ่าย จึงดูเหมือนภาพกระจกสองด้านที่ไม่มีใครได้เปรียบอย่างแท้จริง ยูเครนเสียอาคาร บ้านเรือน แหล่งพลังงาน และชีวิตคนบริสุทธิ์หลายคน ขณะที่รัสเซียเสียโรงงาน โรงไฟฟ้า และต้องเผชิญกับความกลัวที่ลามถึงเมืองใหญ่ในเขตปลอดภัยเดิม สุดท้ายแล้ว ไม่มีฝั่งใดชนะจริงๆในคืนแบบนี้ มีเพียงฝั่งที่เจ็บมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่วงเวลานั้นเท่านั้น
หลายคนถามว่าครั้งนี้ใครเป็นฝ่ายได้เปรียบเชิงยุทธวิธี
หากมองจากมุมมองของผู้ร่วมทำงานกับทีมป้องกันอากาศยาน ข้อเท็จจริงคือยูเครนสามารถสกัดโดรนส่วนใหญ่ได้ แต่ก็ยังมีบางจุดที่โดรนทะลวงเข้ามาทำลายโครงสร้างสำคัญ บางส่วนคือบ้านเรือน บางส่วนคือโรงงาน และบางส่วนคือระบบไฟฟ้าที่มีบทบาทสำคัญในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง จากสายตาตัวเลข นั่นคือการป้องกันที่ดีมาก แต่จากสายตาคนในเมือง มันยังคงเป็นความสูญเสียที่ปวดลึกเกินคำว่าสกัดได้เกือบทั้งหมด อีกคำถามหนึ่งที่คนในพื้นที่กระซิบถามกันคือ ระหว่างการโจมตีขนาดใหญ่ครั้งนี้ ผู้นำของพวกเขาอยู่ที่ไหน บางคนเชื่อว่าเซเลนสกี้อยู่ในยุโรปเพื่อเจรจากับพันธมิตร บางคนบอกว่ามีคณะผู้แทนไปเจรจาแผนสันติภาพกับสหรัฐ ในขณะที่ตัวเขาออกเดินสายปราศัยและพบผู้นำยุโรปเหนือเพื่อขอสนับสนุนเพิ่มเติม หลายแหล่งข้อมูลที่เราได้จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงระบุว่า เขาไม่ได้อยู่ในคีฟหรือในเมืองหลักช่วงเวลาเดียวกับการโจมตี เขาอยู่ต่างประเทศเพื่อเดินหน้าทางการทูตที่สำคัญต่ออนาคตของประเทศ
การที่ผู้นำไม่อยู่ในประเทศ ระหว่างคืนที่ควันไฟปกคลุมเมืองทำให้เกิดสองภาพที่ตีกันในใจของคนยูเครน ภาพแรกคือความจริงที่ว่าการเจรจาในต่างแดนคือเส้นทางเดียวที่อาจทำให้สงครามนี้หยุดได้ ภาพที่สองคือความรู้สึกโดดเดี่ยวของประชาชน ที่ต้องรับแรงปะทะโดยไม่เห็นผู้นำอยู่ในจุดเดียวกันกับพวกเขา บางคนบอกว่าเข้าใจ บางคนบอกว่าเจ็บ ความรู้สึกเหล่านี้ปะทะกันเงียบๆ ใต้เงาควันไฟของตึกที่ยังไม่ดับสนิท เมื่อยุทธการโจมตีและตอบโต้จบลง สิ่งที่ตามมาคือคำถามว่า เหตุการณ์ครั้งนี้จะส่งผลต่อแผนสันติภาพที่กำลังเจรจากันอยู่หรือไม่ นักการทูตคนหนึ่งในพื้นที่พูดกับผมว่า นี่คือการเตือนบนโต๊ะเจรจาว่าถ้าไม่มีข้อตกลง ทุกคืนอาจเป็นแบบนี้หรือหนักกว่านี้ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า นี่คือสัญญาณว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่พร้อมลดการโจมตี ทั้งสองประโยคฟังดูขัดแย้ง แต่ในความจริงมันสะท้อนความซับซ้อนของสงคราม ที่ไม่มีใครบอกได้แน่ชัดว่า วันพรุ่งนี้จะรุนแรงขึ้นหรือผ่อนลง ท้ายที่สุดผมเดินกลับไปยังทางเดินที่ยาวและมืดของสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งถูกใช้เป็นที่หลบภัยชั่วคราว ฝุ่นคอนกรีตยังลอยอยู่ในอากาศเหมือนละอองหิมะสีเทา เด็กคนหนึ่งถือของเล่นชิ้นเล็กๆ มองขึ้นไปตามเสียงประกาศเตือนภัยที่เพิ่งยกเลิกชั่วคราว น้ำเสียงของประกาศนั้นเรียบและเย็น จนรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเมืองไปแล้ว ผมนั่งลงริมกำแพงเย็นๆ แล้วมองไปรอบตัว ผู้คนลุกขึ้นออกไปทีละคน เหมือนเมืองกำลังหายใจกลับคืน แต่ในดวงตาของทุกคนยังมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือความเหนื่อยล้าที่ยังหาจุดจบไม่เจอ คืนนี้อาจจบแล้ว แต่สงครามยังไม่จบ และคำถามที่ค้างอยู่ในใจผมคือ เมื่อแผนสันติภาพยังไม่ลงตัว เมื่อการโจมเทียบไม่หยุด และเมื่อผู้นำต้องวิ่งสายต่างประเทศต่อไป ประชาชนที่ยืนอยู่หน้าไฟจะทนได้อีกกี่คืน เสียงรถกู้ภัยคันสุดท้ายเลี้ยวออกจากตรอก เสียงคนกวาดเศษกระจก สะท้อนก้องไปตามถนนที่โล่งว่าง ผมหยิบกล้องขึ้นมาดูภาพที่บันทึกไว้ทั้งคืน และระหว่างที่เลื่อนดูไปทีละภาพ ผมรู้สึกชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าเรื่องราวของสงครามครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะทางทหาร แต่เป็นการปะทะของความเชื่อ ความอดทน และความหวังของคนหลายล้าน ที่ต้องอยู่ในเงามืดของเสียงระเบิดอย่างไม่มีทางเลือก และถ้าคุณถามผมว่าใครแพ้ในคืนนี้คำตอบก็คือ ทุกคนที่อยู่ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน ที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ของสงคราม ไม่มีใครหนีพ้นความสูญเสียได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในสนามรบ หน้าจอเจรจา หรือบนฟ้าในรูปแบบของเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายกันเอง